If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมไอตีปาชอยกันอีกเช่นเคยนะ ก็อยู่กับ เอ ดี เอ็ม Game นะครับผมค่าย pg เช่นเคย มาเรามาดูดีกว่านะครับผมรอบรอบป้ายมีอะไรกันบ้างนะจ๊ะ ก็รอบ สิบห้าถึงสิบเจ็ดนาฬิกานะครับผมก็จะเป็นเกมแมวกับเกม หนีหลัวไปเที่ยวบาหลี <laughs> อ่ะถ้าใครที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้นะครับผมเมนแรกใต้คลิปเคลียร์ปักหมุดลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับผมเลื่อนไปดูที่เมนแรกใต้คลิปนะครับย้ำเข้าพูดคุยกันหนุกหนานนะครับตามภาษาคนปั่นนะ อ่ากว่าไม่เจอว่าหาไม่เจอวะไหนวะโอเคมา ก็มาอยู่กับเกม Lucky Neko นะท่านผู้ชม ก็มาดูว่าจะเกลือหรือเปล่า ก็คลิปนี้ไม่หนับหนุนให้เล่นตามดูผู้เข้าบันเทิงเท่านั้นนะครับ กูเริ่มเจ็บคอแล้วตอนนี้คือแบบพูดดังไม่ค่อยได้แล้วนะจริงๆ <coughs> คลิปต่อๆไปน่าจะแบบเบาเบามากแต่ว่าพยายามจะเร่งเสียงให้นะผม ไปพกมาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะเลขแบบมงคล มงคลเลยสารเฮีย ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดซับกดไลค์ด้วยนะครับผมพอดีเจ็บแบบเจ็บมากเลยตอนนี้ ก็ใจแบบเงียบๆอื่นๆไม่ได้พากอะไรนักนักหนาหน่อยนะครับผมช่วงนี้เจ็บมากจริงๆนะลุ้นกันลุ้นกันดีกว่ามาลุ้นเงียบๆ เออสวยงามสวยงามลูกเคบอกใบพัด อุ้ยซูชิเออนั่นแหละลูก สวยงามครับผมสองหนึ่งหกจังหวะนี้ยังไงต่อครับผมลูกคิวมาต่อ อ่า อุ้ยไหลอยู่นะ เบ็ดสองนี่คือได้ <coughs> โอ้โหเสียงหายเลยกู สองร้อยสองร้อยสามยี่สิบสามเมื่อกี้ถือว่าแจ่มเลยนะ แป๊บนึงเขาเบ็ดสองก่อน มาเราเลื่อนเป็นหยอดมาข้าวต้มกันเหมือนเดิมเบ็ดสิบบาท เรามาหยอดดูว่าจะลงหลุมไหมนะครับผมลงรูหรือเปล่าวันนี้ โอ้ไม่ไม่มาว่ะ เออหยอดติดเฉยเย็ดเข้มาเบ็ด สิบบาทไปหนึ่งทีอุ้ยเจ กูขอซูชิช่องแรกช่องแรกโอ้โห กูขอช่องแรกเพื่อนซูชิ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  ขอซูชิ อุ้ยเฮียสวย ได้แซลมอนเฉยเท่อุ้ยลูกเอต่อเลยโอ้โหแต่กดไม่ได้เฮียเอ้ยอึดอัดอั้นตันใจอุ้ยสวยงามมาแล้วเพื่อนเอ๋ยซูชิกู หนึ่งร้อยหกสิบอืมหนึ่งร้อยเอ้ยทุยหนึ่งพันหกสิบเฮ้ยหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบไหมเมื่อกี้ โอ้โหได้ครับรวมกันสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดเคเอาเรื่องจัดว่ะเพื่อน โอ้อยากจะดีใจแบบลั่นๆเลยนะแต่แบบ คอกูไม่ไหวไอ้สัตว์เอ้ย ขออนุญาตยอดเป็นสามสิบนะครับผม เฮ้ย เออผัดนั้นนะลูกคูณสี่ไปหนึ่งดอกสามร้อยแปดสิบสี่ ลูกเอมาต่อลงต่อเนื่องว่าเพื่อนเอาไงต่อเอาเอาไงเอออย่างนั้นแหละสวยสวยสวยแต่จะตะโกนมากเลยตอนนี้ <laughs> ฝืนตัวเองจัดเลยตอนนี้คือเจ็บคอนะคืออยากจะพูดดังดัง คุณต้องพูดภาษาใบ้ไหมเนี่ยเพื่อน ห้าสิบ เออหยุ่มยิ้มหยุ่มยิ้ม มาเป็นร้อยเลยนะอันนี้จะเอาเป็นร้อยนะเพื่อน หยอดเป็นร้อยมาสองสาม สามติดสี่อะ สี่ ห้า หก เจ็ดโอ้โหแปดเออติดแล้วที่แปด แปดหรือเจ็ดวะนับผิดไหมกู <laughs> เอาเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเอออย่างนั้นแหละสวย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  ได้อยู่ได้อยู่ฮะเราก็เอาจังหวะนี้อุ้ยใบพัดมาโอ้โหเต็มจอว่ะเพื่อนขนลุกไปเด้ขนลุกไปเด้ สามพันหกนะครับผมดอกเมื่อกี้โอ้โหอยากจะตะโกนมากมากถึงขั้นมากมากที่สุดกันเลยนะผมแต่ว่ามันเจ็บ มา มันอยู่ที่เป็นร้อยนะท่านผู้ชมพยายามดู ดูแล้วนะพอดีว่าเฮียกดเร็วแล้วบางที ก็ขออภัยด้วยนะอยากจะพูดให้ทันนะตอนนี้เจ็บคอเดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะเพิ่ม bet เป็นสองร้อยไหม อยากจะหยอดมากเลยมา พูดถึงสองร้อยก็กดทันใด ขอเหอะ หยอดไม่ติดเลยว่ะ ไม่ได้ผลแหละไม่ได้ผลแหละวะ มาวัดกันแบบไหมเรามีตั้งสี่พัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว โอเค เอาเรื่องว่ะ ก็แปลกๆแล้วเพื่อนลดเหลือหนึ่งร้อยก่อนนะ เออปัดนั้นแหละลูก very good very good อุ้ย ออกโอ้ my god โอ้ my god ดีใจไปกระซิบโอ้ my god <laughs> ทรมานเล่นเสียงตัวเองเหลือเกินโอเคเท่าไหร่วะโอ้ยสิบสิบ เค สิบสามเคแล้วเพื่อนเอ๋ย มาผมขอผมขอผมขอหมื่นห้าหมื่นห้าถึงไหม เฮ้ย เฮ้ยยังไง เรียบร้อยเพื่อนเอ๋ยขึ้นฟรีสปิน bet สองร้อยว่ะเพื่อนขึ้นเฉย มาดูว่าสิบหมุนนี้จะได้อะไรไหมครับผม ไป ยี่สิบ เค ได้ไหมหรือหมื่นห้าสิบห้า เค อะขอสิบห้า เค เลยกูไม่ขอมากแล้ว กูเริ่มไม่ไหวกูเจ็บคอมากเลยกูอยากเลิกแล้วตอนนี้ <coughs> พรุ่งนี้ได้พักผ่อนนะพรุ่งนี้เฮียพักผ่อนหน่อยครับพอดีเอาคอแบบเจ็บแบบเจ็บจัดๆเลยนะผมอย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยกดซับกดไลค์กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะท่านผู้ชมเอ๋ย อยากจะตะโกนให้มันได้อรรถรสนะครับแต่ไม่ไหวไม่ไหวจริงเริ่มหมดแล้วเสียงกูตอนนี้อุ๊ยแมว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  เฮียเอ้ยอยากกูตะโกนนะกูไม่ไหวแล้วนะยังไงเพื่อนโอ้โหยี่สิบสี่ไปครับผมสองพันแปดมาจังหวะนี้ยังไงต่อ ขอเหอะโอ้โหหมื่นแปดเฉยขอสองยี่สิบเค ยี่สิบ เค ถึงไหมยี่สิบ เค กูขอยี่สิบ เค กูขอแค่ยี่สิบ เค เท่านั้นขอสองพัน สองพันเพื่อนสองพัน ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกันฉันเข้าใจ โอ้ยเย้ยขอสักนิดแล้วกันนะ ไหนๆกูว่าเจ็บคอชิบหายแล้วตอนนี้กูขอต่อเลยละกันสักนิดแล้วกันนะเพื่อน ขอแค่สามพัน สองพันอะกูขอยี่สิบ เค พอยังไงก็ได้มึงจะติดหรือไม่ติดช่างมึงนะกูขอแค่ยี่สิบ เค ตึงๆหน่อยตึงๆเริ่มตึงแล้วกู ตึงกับเสียงกูนี่แหละสัตว์เจ็บคอจัดเลยโอ้ย ไม่ได้เก็บทรงเก็บทรงเก็บทรงก่อนเจ็บคอ หมื่นห้าเพื่อน หมื่นห้าเราก็ต้องไปหาหมอแล้วต้องซื้อยากินบ้างเนี่ยเจ็บคอจัดเลยกู โอ้ my god สิบห้า เค เฉยขอสองให้สาม ไอ้ยะ แมวใจดีวันนี้เกมลูกรักของเฮียนะครับผมโอเคครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยตีมือก่อนดีใจเป็นเป็นการตีมือแทนแล้วกันนะ ใครที่อยากรู้ช่วงเวลาเลยนะอ่าเฮียปักหมุดลิงก์ไว้ที่เมนแรกนะครับผมเลื่อนลงไปดูนะครับผม ก็เป็นแรงใจให้เฮียหน่อยนะกดซับกดไลค์กันให้ด้วยนะเจ็บคอมากเลยตอนนี้ ก็พรุ่งนี้ไม่อยู่นะครับแต่คลิปนี้อาจจะไปลงพรุ่งนี้นะก็ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเลยละ บ๊ายบายเพื่อน จุ๊บๆ